เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเช่าครับแต่บ้านเช่าหลังนี้ไม่ได้เป็นบ้านเช่าที่อยู่ในยุคปัจจุบันนะครับเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปไกลสักหน่อยประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมาอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปครับว่าเสน่ห์ของเรื่องราวในอดีตนั้นมันทำให้เราเห็นภาพได้อย่างชัดเจน เพราะว่าในยุคสมัยนั้นมันยังไม่มีไฟฟ้าหรือความสะดวกสบายเหมือนอย่างทุกวันนี้ทำให้ความน่ากลัวของเรื่องราวลี้ลับต่างๆมันทำให้ฟังและรู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่เสมอซึ่งเรื่องนี้ก็สนุกและก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเด่นครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมา คุณเด่นเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปในตอนนั้นคุณพ่อเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำงานใหม่ๆเลยครับ ซึ่งเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณแม่เพิ่งจะมีคุณเด่นได้แค่ไม่กี่ปี ในตอนนั้นคุณพ่อได้งานรับราชการที่หนึ่งครับส่วนทางคุณแม่เองก็ถือว่าเป็นแม่บ้านเต็มตัวเลี้ยงคุณเด่นอยู่ที่บ้านเพียงอย่างเดียว ตามปกติแล้วงานราชการมันก็จะมีสวัสดิการเรื่องบ้านพักให้ใช่ไหมครับแต่ตอนที่คุณพ่อไปทำงานนั้นบ้านพักของทางหน่วยงานเองยังสร้างไม่เสร็จครับ ทำให้คุณพ่อต้องมีความจำเป็นต้องหาบ้านเช่าที่อยู่ใกล้ๆกับที่ทำงาน คุณพ่อเองก็พยายามตระเวนหาบ้านเช่านะครับ ด้วยเงินเดือนที่อยู่ประมาณเพียง600บาทในตอนนั้นทำให้การที่จะหาบ้านเช่าที่มันเหมาะสมกับเงินเดือนของตัวเองมันค่อนข้างจะยากมากๆแต่หลังจากที่หาอยู่นานก็มีคนแนะนำบ้านเช่าที่หนึ่งมาให้ครับ คุณพ่อตัดสินใจไปดูตอนที่ไปถึงก็ได้พบว่าบ้านเช่าแห่งนี้เป็นลักษณะบ้านชั้นเดียวที่ถูกปลูกติดกัน3ห้องครับ อยู่ห่างจากริมถนนไม่เกิน20เมตรซึ่งในยุคสมัยนั้นถนนเองต่ำกว่าตัวบ้านค่อนข้างจะมากครับ ลักษณะทั่วไปของบ้านจะเป็นเหมือนห้องเช่าชั้นเดียวที่เราพบเห็นกันได้ทั่วไปเหมือนในยุคสมัยนี้เลยครับ ประตูหน้าบ้านทำแบบบานเสียม เดินตรงเข้าไปที่ด้านในก็จะพบกับเตียงที่หันปลายเท้าออกสู่หน้าบ้าน และเมื่อเดินเลยเข้าไปหน่อยก็จะเป็นห้องน้ำครับแล้วก็พื้นที่ครัวที่อยู่ด้านหลัง เรียกได้ว่ายืนอยู่หน้าบ้านเพียงจุดเดียวก็สามารถเห็นทุกซอกทุกมุมของตัวบ้านได้อย่างชัดเจน ที่ด้านหลังของบ้านสามหลังนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับและจะมีบ่อน้ำแบบโบราณที่มีการก่ออิฐขึ้นมา บ่อน้ำบ่อนี้เป็นบ่อที่ลึกมากๆเลยครับก้มมองลงไปแทบจะมองไม่เห็นก้นบ่อซึ่งบ้านทั้งสามหลังเองก็จะใช้น้ำจากบ่อนี้เป็นหลักเลยครับ ราคาค่าเช่าในตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ250 บาทต่อเดือนรวมค่าน้ำค่าไฟแล้ว ซึ่งอยู่ในงบประมาณที่คุณพ่อได้วางไว้ท่านก็เลยตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรครับ โดยบ้านหลังที่ท่านเลือกจะเป็นบ้านเช่าหลังแรกทางขวามือสุด หลังจากที่ทั้ง3คนย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ไม่นานอยู่ดีๆวันหนึ่งก็มีคนมาเช่าบ้านหลังที่2อยู่ครับ บ้านหลังที่2ก็คือบ้านหลังที่อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ทางคุณพ่อคุณแม่เองท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าใครเป็นคนมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ เพราะว่าตอนที่เปิดประตูออกไปก็เห็นเพียงท้ายรถเบนซ์คันหนึ่งที่จอดอยู่ด้านในบ้านแล้วครับ ท่านทั้งสองคิดว่าคนเช่าบ้านหลังกลางเนี่ยน่าจะเช่าไว้เพื่อเก็บรถเบนซ์มากกว่าน่าจะไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ หลังจากนั้นทางเจ้าของบ้านเช่าก็ได้ปิดประตูบ้านหลังนี้ไว้และก็ไม่เคยเปิดอีกเลยครับทั้ง3คนก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเช่าที่นี่มาเรื่อยๆนะครับจนเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่2ในตอนนั้นคุณแม่เธอก็ยังไม่ได้งานครับคุณแม่ก็เลยบอกกับคุณพ่อว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยจะขอกลับไปอยู่ที่บ้านของคุณยายก่อน โดยตั้งใจที่จะพาคุณเด่นไปด้วยกะว่าไปหาอะไรทำอยู่ที่บ้านถ้าหางานไม่ได้อย่างน้อยก็ได้ทำไร่ทำนาเพราะว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูทำนาพอดีโดยก่อนที่จะเดินทางคุณแม่ก็ได้บอกกับคุณพ่อไว้นะครับว่าถ้ามีอะไรไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกกลัวอะไรขึ้นมาทางคุณแม่เนี่ยได้วางพระไว้ตรงหัวเตียงให้ครับเผื่อว่าคุณพ่ออยากจะพกติดตัวไว้ หลังจากนั้นคุณแม่กับคุณเด่นก็เดินทางออกมาครับ ตัดภาพกลับมาที่คุณพ่อนะครับในคืนนั้นหลังจากที่เข้านอน ลักษณะการนอนของบ้านหลังนี้คือจะใช้มุ้งเนี่ยกลางคลุมทั้งเตียงเลยครับแล้วก็ไม่มีพัดลมอีกด้วย ระหว่างที่กำลังหลับอยู่คุณพ่อก็ต้องสะดุ้งตื่นครับ เพราะว่าท่านมีความรู้สึกเหมือนว่ามีคนกำลังใช้มือรูดมุ้งครับ รูดจากบริเวณปลายเท้าจนมาสุดอยู่ที่หัวเตียง ในตอนนั้นท่านคิดว่าน่าจะเป็นแมลงหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆที่มันเล็ดลอดเข้ามาอยู่ในมุ้งมากกว่า คุณพ่อเองก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับท่านก็เลยพยายามจะนอนต่อ แต่ในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาจากห้องข้างๆเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงลักษณะเหมือนคนกำลังพยายามสตาร์ทรถเบนซ์คันนั้นครับ แต่ว่าสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับได้ยินแค่เพียงเสียงแชะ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  หลังจากนั้นก็เงียบไป ด้วยความที่ผนังระหว่างบ้านมันไม่หนามากครับแถมยังเป็นช่วงเวลากลางดึกทำให้คุณพ่อได้ยินเสียงนั้นค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ก็ยังว่านะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านของเรา คุณพ่อท่านเองก็เลยไม่ได้สนใจอะไรครับท่านก็พยายามนอนต่อไป แต่นอนต่อไปได้อีกสักพักเดียวครับในจังหวะที่คุณพ่อกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้น ไม่แน่ใจเลยครับว่าท่านกำลังตื่นหรือว่าท่านกำลังฝันอยู่ เพราะว่าอยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งมุดเข้ามาในมุ้งครับ หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ได้ใช้มือบีบเข้าที่คอของคุณพ่อ บีบแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ บีบแรงมากจนคุณพ่อเนี่ยเริ่มจะรู้สึกไม่ไหวครับ ในใจตอนนั้นท่านนึกขึ้นมาได้ครับว่าคุณแม่ได้บอกไว้ว่าที่หัวเตียงเธอได้วางพระไว้ให้ คุณพ่อก็เลยตัดสินใจคว้าพระที่หัวเตียงมาครับ ซึ่งหลังจากที่มือสัมผัสถูกพระคุณพ่อก็ตื่นจากภวังค์ในทันทีผู้ชายคนนั้นก็หายไปแต่ที่น่าแปลกไปมากกว่านั้นคือเหมือนว่ามุ้งเนี่ยมีการสั่นแล้วก็ถูกเปิดขึ้นครับ ราวกับว่ามีใครบางคนเพิ่งกระโดดพุ่งตัวออกจากมุ้งไป ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆเลยนะครับเพราะว่าตามปกติแล้วเวลานอนเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะใช้วิธียัดมุ้งเข้าไปใต้ที่นอนครับเพื่อไม่ให้มีช่องกันแมลงไม่ให้เล็ดลอดเข้ามาได้ แต่ในตอนนี้ชายของมุ้งเนี่ยหลุดออกไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงครับเมื่อเห็นแบบนั้นท่านก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากท่านก็เลยลุกขึ้นมานั่งครับตัดสินใจไม่นอนแล้วก็อยู่แบบนั้นจนถึงเช้า ในยุคสมัยนั้นคุณพ่อบอกว่ายังไม่มีโทรศัพท์นะครับท่านก็เลยฝากบอกต่อกับคนที่ทำงานไปเพื่อแจ้งข่าวกับทางคุณแม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซึ่งหลังจากที่คุณแม่รับรู้ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะสามารถเดินทางกลับมาได้เลยนะครับ ทำให้ในคืนนั้นคุณพ่อก็ยังคงต้องนอนอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียว ท่านก็ได้แต่ภาวนาแล้วครับขอให้คืนนี้ไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นแบบเมื่อวาน แต่ในกลางดึกคืนนั้นคุณพ่อก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกแล้วครับ เพราะว่าท่านได้ยินเสียงเสียงเดิมดังขึ้นมาอีกแล้ว เสียงที่ได้ยินคือเสียงรถเบนซ์ที่อยู่ห้องข้างๆที่เหมือนว่ามีใครสักคนกำลังจะพยายามจะสตาร์ทมันให้ได้ แต่สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดครับ ในวันนี้เนี่ยเสียงดูแปลกไปเพราะว่ามีการพยายามสตาร์ทรถหลายครั้งมากๆด้วยความกลัวคุณพ่อได้แต่กำพระไว้ในมือพยายามนอนฟังเสียงสตาร์ทนั้นไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นท่านก็หลับไปตอนไหนไม่รู้ คืนนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันต่อมาคุณแม่กับคุณเด่นก็เดินทางกลับมาที่บ้านครับ ซึ่งโดยส่วนตัวคุณแม่เองเป็นคนที่ห้อยพระอยู่กับตัวไว้ตลอดเวลา และด้วยความที่ลูกยังเล็กครับท่านก็เลยหาพระให้คุณเด่นห้อยไว้เช่นเดียวกันซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนกลับมาที่บ้านมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆนะครับเพราะกลับกลายเป็นว่าคุณพ่อก็ไม่ได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆเหมือนตอนที่อยู่คนเดียวแต่ก็ไม่ใช่ว่าทางคุณแม่จะไม่สามารถสัมผัสถึงอะไรแปลกๆในบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับในบางวันหลังจากที่คุณพ่อออกไปทำงานแล้วคุณแม่ก็จะทำงานบ้านหรือแม้แต่ทำกับข้าวอยู่ที่ด้านหลังครับ โดยที่จะปล่อยคุณเด่นไว้ให้เล่นอยู่คนเดียวภายในบ้าน คุณแม่เองก็มักจะได้ยินเสียงเหมือนว่าคุณเด่นกำลังเล่นกับใครสักคนอยู่ด้วยความสนุกสนานเลยครับ คุณแม่ก็พยายามมองเข้ามาแล้วก็พยายามสังเกตครับว่าลูกกำลังเล่นกับใครอยู่ แต่ก็ไม่ได้พบเจอใครคนอื่นแต่อย่างใด เวลาก็ผ่านมาเรื่อยๆครับทั้ง3คนก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อ จนอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณพ่อกับคุณแม่ก็ต้องรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายเดินทางเข้ามาที่บ้านหลังที่2ครับและก็นำรถเบนซ์ที่อยู่ในบ้านหลังนั้นออกมา ตอนที่นำออกมาเลยได้เห็นว่าที่บริเวณหน้ารถคันนั้นมีร่องรอยการชนที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยครับ แถมยังมีคราบเลือดติดอยู่บนฝากระโปรงอีกด้วย ท่านทั้งสองคนก็เลยพยายามสอบถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ จนท่านได้รู้ว่ารถเบนซ์คันนี้ได้ก่อเหตุขับชนคนจนเสียชีวิตซึ่งหลังจากที่ขับชนแล้วก็ได้หลบหนีและก็นำรถมาจอดซ่อนไว้ที่นี่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้บ้านหลังที่2ต้องถูกปิดไปในระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับ เวลาผ่านมาสักระยะก็มีคนย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังที่3ซึ่งคนที่มาอยู่นั้นเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับที่เล่นการพนันเป็นอาชีพ คอยตระเวนไปตามพื้นที่แถวๆนั้นเพื่อเล่นการพนันในทุกวัน แต่อยู่มาวันหนึ่งครับผู้ชายคนนี้ก็ปิดบ้านเงียบไม่ออกจากบ้านเป็นเวลาหลายวันจนทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้สึกสงสัยก็เลยตัดสินใจเปิดบ้านเข้าไปดู และได้พบกับร่างของเขาที่ถูกซ่อนไว้ใต้เตียงร่างของเขามีร่องรอยจากการถูกยิงบริเวณศีรษะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากความไม่พอใจกันในวงพนันหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องหนี้สินที่ทางเจ้าหนี้เองมาทวงก็เลยทำให้เกิดเหตุร้ายขึ้น พอได้เจอแบบนั้นแล้วทางคุณพ่อและก็คุณแม่ท่านทั้งสองคนรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเลยครับ ไหนจะเรื่องรถเบนซ์ที่บ้านหลังที่2แล้วยังจะมีเคสฆาตกรรมที่บ้านหลังที่3อีกแต่ในเรื่องร้ายๆก็ยังมีเรื่องดีมากนะครับบ้านพักข้าราชการสร้างเสร็จพอดี ท่านทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเช่าหลังนี้ทันทีครับ แต่เวลาผ่านไปไม่นานเพื่อนที่ทำงานของคุณพ่อก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้โดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยครับว่าที่นี่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น รู้เพียงแต่ว่าคุณพ่อเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเขาก็เลยตัดสินใจไปเช่าที่นี่อยู่ ซึ่งบ้านหลังที่เพื่อนคนนี้เลือกก็คือบ้านหลังที่3ครับ บ้านที่เคยเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตาย เพื่อนคนนี้ย้ายเข้าไปอยู่โดยที่พาแฟนไปอยู่ด้วยครับ มีวันหนึ่งครับทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนทำให้ผู้ชายเนี่ยตัดสินใจที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านในตอนกลางดึกซึ่งหลังจากที่ใจเย็นลงแล้วเขาก็ขี่กลับมาที่บ้านอีกครั้งในช่วงตอนเช้ามืดครับ ตอนที่ขี่กลับมาถึงก็ได้พบว่าแฟนของเขากำลังยืนอยู่ที่หลังบ้านครับ ยืนอยู่เหนือบ่อน้ำทำท่าทางเหมือนกำลังจะกระโดดลงไป เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงครับพยายามที่จะเข้าไปห้ามแต่อยู่ดีๆแฟนของเขาก็กรีดออกมาเสียงดังลั่นหลังจากนั้นก็หงายหลังร่วงลงมาอยู่ที่ข้างๆบ่อเขาเองเลยรีบวิ่งเข้าไปหาพยายามสอบถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทางฝ่ายหญิงได้แต่บอกว่าเธอเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันครับว่าไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ยังไงมารู้สึกตัวอีกทีในตอนที่ยืนอยู่เหนือบ่อแล้ว แล้วเธอก็ก้มหน้าลงไปมองที่ด้านล่างครับแต่ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เพราะในบ่อน้ำตอนนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดขาว เขาเงยหน้าขึ้นมามองเธอแล้วก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่น ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกตกใจก็เลยล้มหงายหลังลงมาเหตุการณ์นั้นทำให้เช้าวันต่อมาทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนี้ทันที ความน่ากลัวของบ้านเช่าที่นี่ไม่ได้จบแค่เพียงเท่านั้นครับ เพราะด้วยความที่สถานที่ตั้งเองอยู่ใกล้ที่ทำงานเป็นอย่างมาก เลยทำให้เพื่อนที่ทำงานอีกหลายๆคนได้มีโอกาสเข้าไปเช่าที่นี่อยู่ เพื่อนที่อยู่ต่างแผนกคนหนึ่งได้เล่าให้ฟังว่าเขาเองกับแฟนก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับโดยเข้าไปเช่าบ้านหลังที่สองอยู่ แต่แค่เพียงคืนแรกก็เจอดีเลยครับคืนนั้นที่ทั้งสองคนกำลังนอนอยู่ดีๆแฟนที่เป็นผู้หญิงก็ลุกขึ้นจากเตียงครับหลังจากนั้นก็เดินออกไปที่หลังบ้าน ทางผู้ชายเองด้วยความสงสัยก็เลยลุกเดินตามไปดู แล้วมันก็เหมือนกับเรื่องราวเรื่องแรกไม่มีผิดเลยครับ เพราะว่าในจังหวะที่ผู้หญิงกำลังยืนอยู่ที่ปากบ่อนั้นเธอก็ร้องกรีดออกมาเสียงดังลั่นหลังจากนั้นก็รู้สึกตัวแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเธอเองไม่รู้ตัวเลยครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เธอจำได้เพียงแค่ว่าหลังจากที่เข้านอนอยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อผ้าขาดๆเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด ผู้ชายคนนั้นค่อยๆจูงมือเธอลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็พามาที่บ่อน้ำหลังบ้านครับ เธอมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ยืนอยู่บนปากบ่อแล้ว เธอได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดขาวยืนอยู่ที่ก้นบ่อครับ เขาเงยหน้าขึ้นมามองเธอแล้วก็หัวเราะใส่เสียงดังลั่นเลย เสียงหัวเราะนั้นทำให้เธอหลุดจากภวังค์แล้วก็รู้สึกตัวขึ้นมาทันทีทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้เป็นเวลาอีก3วันนะครับหลังจากนั้นก็พากันย้ายออกมา นั่นคือเรื่องราวที่คุณพ่อกับคุณแม่ได้เล่าให้คุณเด่นฟังนะครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่คุณเด่นยังเด็ก ท่านทั้งคู่คิดว่าบ้านเช่าหลังนี้มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่วิญญาณของผู้ชายคนนั้นผู้ชายที่ยืนอยู่ก้นบ่อคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางท่านเองก็คอยมาป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวร้ายๆและก็เรื่องน่าเศร้าตามมาอีกมากมายเลยครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับส่วนตัวผมเองนั้นคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมก็เห็นไปในแนวทางเดียวกับที่คุณเด่นบอกนะครับว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่คอยมาดูแลป้องกันและปกป้องผู้คนที่มาเช่าบ้านหลังนี้อยู่แต่อีกหนึ่งความรู้สึกที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับคือเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเช่าที่เป็นลักษณะแบบนี้ฟังทีไรก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขนลุกอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมนะครับเพื่อนๆรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ